สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับปี 2024 1 ปีผ่านไปแล้ว
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าเร็วมากดูคนนี้สิครับเนี่ยโอ้โหดูดิตัวเบ้มเลยนะวันนี้เนี่ยมาออกอากาศด้วยนะครับอาเชอร์หลานรักของเรานะครับปี 2024 นี่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์มีนา
เยอะแยะมากมายจริงๆที่เราจะขอบคุณพระเจ้าได้ค่ะ
โอ้ยังครอบครัวเรานี้ก็ดีใจอย่างที่เราได้มีทายาทนะครับตัวน้อยคนนี้ที่เรารักมากแล้วก็เขาเป็นความสุขของชีวิตของครอบครัวอย่างมหาศาลเลยทีเดียวเนาะ
ใช่เลยค่ะ
สุขภาพเราเป็นไงบ้างอาจารย์มีนาที่ผ่านมา
สุขภาพเราก็แข็งแรงนะคะ พระเจ้าทรงประทานพละกำลังให้จริงๆค่ะ
และทีมงานของเราผู้รับใช้ทีม2สมาชิกของเราเป็นยังไงบ้างปี 2024 ที่ผ่านมา
แต่ละคนก็มีหัวใจที่รักพระเจ้า แล้วก็รักคน แล้วก็ร่วมกันรับใช้อย่างแข็งขัน และพระพรของพระเจ้ามายังด้านต่างๆของชีวิตค่ะ
โอ้โหนะครับก็เห็นพี่น้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
สมาชิกก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นคริสตจักรก็มากขึ้นโอ้โหบรรยากาศก็ดีขึ้นการงานการเงินของพี่น้องในปี 2024 ส่วนใหญ่ก็เป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องได้รับการอวยพรจากพระเจ้าค่ะ ทางด้านเศรษฐกิจนะคะ
โอ้นะฮะวันอาทิตย์ที่โบสถ์ก็รถก็มาเต็มลานจอดรถเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เต็มจริงๆ
ขอบคุณพระเจ้าปี 2024 ยังดีแบบนี้ 2025 ยิ่งดีกว่าเดิมเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าจะเป็นปีที่ทำไมครับสูงขึ้นทางเดียว
เอเมน
อาจารย์มีนาเชื่อไหมว่าพี่น้องจะสูงขึ้นทางเดียวปี 2025
เชื่อร่วมกับอาจารย์อนุภาพ เราเชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะทรงโปรดประทานความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆให้กับพี่น้องค่ะ
แต่ถ้าต้องการจะสูงขึ้นทางเดียวปีนี้เราต้องตั้งใจทำไมนะลูกเราต้องตั้งใจทำไมนะเดินตรงตามพระคัมภีร์
เอเมน
พูดง่ายๆพระคัมภีร์บอกให้เราทำยังไงเราเชื่อฟังทุกอย่างว่าตามนั้น
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นปี 2025 ขอหนุนใจพี่น้องอย่าขาดโบสถ์
เอเมน
งั้นเราจะมาโบสถ์ทุกอาทิตย์เอเมนไหมครับแล้วทำอะไรอีกปีนี้เฝ้าเดี่ยวเป็นประจำ
เอเมนค่ะ
ดีไหมครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
และเข้ากลุ่มเซลล์
ใช่ค่ะ
และร่วมกันรับใช้พระเจ้า
เอเมน
และทำงานอย่างขันแข็ง
เอเมน
และปีนี้พี่น้องจะสูงขึ้นทางเดียวแล้วก็คนนี้ก็จะสูงขึ้นด้วยตัวจะสูงขึ้นตัวใหญ่ขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องและพระพรของพระเจ้าจะเทลงมาสู่ชีวิตของท่านและครอบครัวธุรกิจการงานและขอเราได้เชื่อพระเจ้าด้วยกันเราจะสูงขึ้นทางเดียว
เอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและเราเจอกันอาทิตย์นี้ที่โบสถ์นะครับพี่น้องมาสูงขึ้นทางเดียวด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย